สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง อ่าวันนี้ผมจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาคุณสัญญา หรือว่าพี่ดูสัญญาคุณากรนะครับก็เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับจะมาเปิดบ้านหรือว่ามาเยี่ยมบ้านของคุณพี่อดิศักดิ์ ธานีเนียมที่ว่าบ้านรูปสามัญชนคนเดินดินจุด full stop นั่นนะครับ สวัสดีครับผม อ่าพอดีผมเป็นเงาเสียงของปายแอดคาราบาวประมาณ ห้าหก เพลงครับผม อเมริกาอเมริโกยครับ ได้ฟังอยู่ครับประมาณห้าเพลงครับผมครับวันนี้ครับครับ ไม่มีครับรอยสักครับผมครับมีแต่ฝากรอยเท้าเอาไว้ครับ บ้านพี่มีกี่หลังครับโอ้บ้านผมมีสองหลังครับ ครับผม หลังหนึ่งอยู่ที่บ้านดอนกลอยแล้วก็อีกหลังหนึ่งอยู่บ้านเลขที่สามสี่หมู่เจ็ดครับครับบ้านจำปาประชานุเคราะห์ครับอุดรธานีบ้านเดียวกับพี่สัญญาคุณากรแล้วครับ กี่นาทีครับพี่สัญญาคุณากร ออกสดไหมนี่เดี๋ยวกูจะไปตัดต่ออยู่สักผีบ้า <laughs> กี่นาทีครับ สามสิบนาทีนะ เท่าไหร่นะสี่สิบห้านาทีอ่าโอเค งออกไปดีมึงตัดต่อแล้วกูตบปากมึงสัญญาคุณากรมึงจำกูได้ไหมที่ไปกับบักพี่กูไปกับบักอะไรนะ มันชื่ออะไรวะไอ้ห่าเนี่ย บักอึ้มพี่บ้าเหรอบักอึ้มพี่บ้ามันต่อยเมียเหรอ หลังนี้หลังนี้เออหลังนี้แหละเออจำกูได้ใช่ไหมบ้านมึงเออ เพลงเพลงยัง อ่ามาแล้วครับสำหรับเงาเสียงของพี่แอดคาราบาวนะครับ มีเสียงหลบด้วยนะครับวันนี้ครับเผื่อมีเสียงหลบนะครับ Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คุณตกท่อ ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย แล้วใครจะรับประกัน ฮะ ก็ช่างหัวมันนะเลยว่า ผลคนไทยใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางโกงกางเกงกางเกงยีนชั้นไหนนะเราขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้หน้าฝรั่งมังค่าได้เงิน เฮ้ย อ่าช่วงนี้ก็สนับสนุนด้วยข้าวกล่องนะครับ ตอนที่ว่าพัดลมยังสายหน้าเลยนะครับอย่าต่อยกันนะครับเวลาน้ำท่วม Made in Thailand ตามร้านค้า ป้ายติดตาว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทั้งทันสมัยมาจากมากาเซนเขาไม่ได้หลอกเรากินแต่เรานั้นหลอกตัวเองเออเออเออ อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับผลหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อ่าสำหรับผลงานเพลงที่สองนะครับวันนี้พกพเนจรนะครับ อ่าอย่าออกมามากนะบางที บอกว่าขายเอโร่แล้ว เออตัวนี้ตัวนี้แล้วตบหัวเลย อ่าวันนี้พกครับ ตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมน จะมองหามองเห็นก็เป็นคง ที่ร่างกายลำตัวลำตัวนอน พอตื่นไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ขอเศษเงินเศษทองที่ผ่านมา จึงเมตตาฉันบ้าง ร้านทองเธอ โลกความมืดอันลึกล้ำ คงสดับสนับหนุนแค่ลานทองจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงแสงตะเกียงลิบลีช่วยเธอไป มาผ่านพบกับความหมายจึงใจเนื้อตัวยังเผาร้องยังมีหวังเห็นดวงลานทองเอ่ย จะมัวนอนนิ่งเฉยช่วยกันทำมาหากินหน่อยไอ้สัญญาคุณากรวะ